1บวก1เป็น2นะคะ2บวก2เป็น4 3บวก3เป็น6 4บวก4เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน
8ค่ะ
อ้าวเด็กชายนะทำไมเธอดูเหม่อๆไม่ตั้งใจเรียนเลยเฮ้ย
บ่ได้เป็นอิหยังครับ
ใช่เหรอ มีอะไรก็ปรึกษาครูได้นะ ครูอยู่ตรงนี้ support นะอยู่เสมอนะ
ครับ
และคาบเรียนในวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ นักเรียนคาบหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
เด็กชายนัทรอคุยกับครูก่อนนะคะ
ครับผม
เป็นอะไรทำไมวันนี้ดูไม่ตั้งใจเรียนเลย มีอะไรหรือเปล่า
ผมเครียดเรื่องคะแนนครับ ผมสอบคะแนนได้บ่ตรงเป้า ผมบ่กล้าบอกแม่ผม ย้านเลาผิดหวัง
ครูเข้าใจนะคะ นักเรียนว่าการเรียนมันเครียด แต่ก็อยากให้นักเรียนผ่อนคลาย มีอะไรก็ปรึกษาครูได้นะ เรื่องอะไร แล้วได้คะแนนเท่าไหร่หรอ เครียดเนี่ย
99 เต็ม 100ครับ
งั้นก็วันพรุ่งนี้เอาผู้ปกครองมาคุยกับอาจารย์ได้นะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ลงเมลงเม สวัสดีค่ะคุณแม่ ที่คุณครูเรียกมาพูดในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะเรื่องพฤติกรรมของเขาเนาะเป็นเรื่องของ คะแนนสอบเขานะคะ ที่ไม่ได้ตรงตามเป้าที่เขาตั้งไว้แล้วเขาก็เลยเครียดตอนเข้ามาอาจารย์นะคะเขาเหม่อลอย อาจารย์ก็เลยเรียกคุยแล้วก็เรียกผู้ปกครองมาพบค่ะ
ค่ะสอบได้เท่าไหร่ล่ะคะครู
ได้99เต็มร้อยค่ะ แต่ว่าเขายังไม่พอใจเขาอาจจะมีปัญหาทางกับด้านผู้ปกครองหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ฉันละกังวลใจค่ะ ช่วงนี้ ลูกข่อยมันเป็นเครียดๆมันมีหยังบ่บอกข่อยเลยไหมค่ะคุณครู
อืมค่ะ ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนัทใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือนะคะดิฉันเป็นผอของโรงเรียนนี้นะคะ ก็คือมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณแม่นะคะ
ค่ะ
คือน้องเขาได้มาปรึกษาคุณครูว่าเขาเครียดค่ะกลัวแบบ เออคุณแม่จะไม่พอใจหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ตรงตามเป้าเขาเนาะก็เข้าใจเด็กม.6 ที่เขาอยากเข้ามดังๆค่ะก็คือดิฉันอยากให้คุณแม่ลองให้เวลากับน้องนิดนึงนะคะแบบคุยกันว่าเออ ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นก็คือแบบชอบอะไรก็ทำไปเลยอย่างนี้นะคะเพื่อลดความเครียดของน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมคะ
คือคุณครูว่าจะปรับเปลี่ยนการสอนเพื่อจะแบบสอนเพิ่มเขาให้เขาเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นนะคะ คุณแม่มีความคิดว่ายังไงบ้างคะ
เอาตามที่ครูโอเค
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยมันต้องแบบนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ มันจั่งถูกต้อง
แลงนี้ไปไสติเฮา
เราบ่ไปไสเดะ เราสิอ่านหนังสือ
โอ้ บ่ไปหาเลาะนำกันแหน่บ่
โอ้ย เราย้านแม่เราเสียใจ
ออกจากแก๊งเราไปซะซั้น
อ่านหนังสือดีแล้วนะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดี
เป็นไงบ้างคะที่อาจารย์ติวให้ พอเข้าใจบ้างไหม
เข้าใจกว่าเดิมครับ ผมคิดว่ารอบนี้ผมจะได้คะแนนเยอะกว่าเดิม ได้เต็มเลยครับ
ครูได้ยินแบบนี้คุณครูก็ชื่นใจค่ะนักเรียน
คุณครูแพตตี้นี่ดูแลพวกเราดีมากๆ เลยนะคะ หนูเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณครูแพตตี้ตอนที่คะแนนหนูน้อยแล้ว คุณครูแพตตี้ก็ช่วยให้ผ่านมาได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ